สามแปดตัวเดียวสามแปดตัวเดียว
สามแปดนี่เน้นล่างเนาะ
เน้นล่างตัวเดียว
แต่ว่าให้เพิ่นไปบนน้ำ
เรียกบอกล่างว่าบนก็ต้องเอาหรอก
ฮะ
ผมให้เป็นล่างตัวเดียวเนี่ยผมพิเศษแต่ซื้อ
เอา
สามแปดเนี่ย
นะ
ให้พิเศษพิเศษตัวเดียวล่างตัวเดียว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook บ่าวอีสานทิดแก่นนะครับก็ มาทักมาทายกันนะครับ หลังจากที่ หวยออกไปในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับมื้อนี้ก็แอดจะมาแจ้งข่าวนะครับว่าแอดจะไปตามที่ไหนต่อนะครับแล้วก็มีตัวเลขแนวทางที่ไหนที่จะมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี แฟนช่อง เพื่อเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับหลายๆสำนักที่แอดมินไปตามนะครับก็ มีทั้งเข่ามีทั้งหลุดนะครับบางสำนักก็เข่าเลขวิ่งนะครับบางสำนักอ่าบางบางสำนักก็หลุดอ่ะ เว่า ลิ้นพันกันแล้วพี่น้องตื่นขึ้นมาเฮ็ดคลิปแต่เช้าเนาะก็ มาพบมาปะพี่น้องพร้อมนะครับบ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันโดนนะครับส่วนมากก็ถ่ายแล้วก็บ่ค่อยเห็นหน้าแอดมินเนาะครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันนะครับแล้วก็จะมาแจ้งข่าวให้กับพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ย มาเฮาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยเนาะเอาอุปสรรคหลายบ่มีห้องอัดนะครับบ่มีห้องอัดก็เอาสดๆจังซี่ละเอาธรรมชาติเลยนะครับอ่าสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามทั้งช่องนะครับอ่าตัวเลขแนวทางนะครับแอดนำเสนอให้ อ่าติดตามหาหลายสถานที่นะครับอ่าเลขบ่ว่าจะเป็นเลขสูตรเลขอ่าสายมูสาย เวทเนาะอ่า บ่ว่าจะเป็นเลขสูตรคำนวณนะครับหรือว่าเป็นเลขฝันนะครับก็ตามให้หลายๆหม่องนะครับตามให้หลายๆสถานที่นะครับก็ เท่าที่ไปตามมานะครับงวดที่ผ่านมานะครับตัวเลขที่เข้าเต็มๆนะครับของพ่อไสวนะครับเข้าอีกแล้วกลับมาเข้าอีกแล้วนะครับพ่อไสวแต่ก่อนนี่ พ่อไสวนี่เขาติดต่อกันตลอดเป็นที่ มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ YouTube หลายๆช่อง มา ติดตามถ่ายทำนะครับหลังๆมาหลุดนะครับก็มีหลุดเนี่ยเขาเนี่ยนะครับก็บ่ค่อยบ่ค่อยได้ไปตามพ่อไสวแทบทุกงวดเนาะแต่งวดที่ผ่านมานะครับเข้าเต็มๆเลขพิเศษนะครับเป็นเลขพิเศษอ้าวรถเสียงดังอีกแล้วพี่น้องอดเอาเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะ ปิดเสียงไว้ให้ฟังเสียงพ่อไสวนะครับอ่าในคลิปที่ผ่านมาเนาะเดี๋ยวขึ้นภาพหน้าจอให้พี่น้องเบิ่งว่าตัวเลขของพ่อไสวเข้าตัวไหนนะครับเดี๋ยวไปรับชมคลิปเก่านะครับที่แอดมินได้ลงคลิปไปแล้วในงวดที่ผ่านมาเนาะเข้าเต็มๆสามแปดตรงๆไม่ต้องกลับอ่ะไปรับชมคลิปกันครับ
ผมให้เป็นล่างตัวเดียวเนี่ยผมพิเศษแต่ซื้อ
เอา
สามแปดเนี่ย ให้พิเศษ ห้ามกว่าข้อว่า
ส่วนตัวพิเศษ สามแปดตัวเดียว
แม่น
สามแปดนี่ เน้นล่างพร้อม
ล่างตัวเดียว
ล่างอย่างเดียว
แม่น
ห่วยห้าพี่น้องเอาขึ้นบนให้เพิ่นเอาขึ้นได้บ่
ถือว่าให้หลายนะเพราะให้รอมังกร
อืม
คือว่าที่ไปตรงนี้นะไป ไปตัวเดียวนะพอแล้ว
อ่ะพอแล้วติ ครับนั่นก็เป็น อ่าคลิป ก่อนงวดก่อนเนาะที่ได้นำให้กับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะก็ จริงๆแล้วแอดมินลงคลิปของพ่อไสวนี่สองคลิปเนาะมีโค้งสุดท้ายนำแต่ตัวเลขบ่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับส่วนเลขพิเศษก็สามแปดตัวเดิมนะครับสามแปดตัวเดิมอ่ากลับไปเบิ่งได้ทั้งสองคลิปนะครับแล้วก็อีกหลายๆสถานที่นะครับที่ตัวเลขเพิ่นเข้านะครับก็ เลขวิ่งนี่ก็เข้า หลายหม่องเนาะ ที่แน่ๆของอาจารย์วัดโพนะครับที่แอดมินจำได้นะครับก็เข้าเลขวิ่งอีกคือเก่าของอาจารย์วัดโพนี่บ่เคยหลุดนะครับสำหรับเลขวิ่งนี่ เข้าทุกงวดนะครับเข้าทุกงวด ส่วนจับคู่นี่ ก็จะเข้าแน่เป็นบางงวด บางงวดก็หลุดบางงวดก็เข้าเนาะจับคู่แต่เลขวิ่งนี่ของอาจารย์วัดโพนี่เท่าที่ไปตามมานะครับบ่เคยหลุดนะครับ ไม่เข้าบนก็เข้าล่างเลขวิ่งของอาจารย์วัดโพนี่สำหรับสายวิ่งนะครับก็ พิมพ์รอกดติดตามนะครับจังไดแอดมินก็จะไปตามให้คือกันนะครับบ่ว่าจะเป็นเลขสูตรเลขสายมูนะครับแอดจะไปตามให้หลายๆสถานที่นะครับสำหรับ อ่า เอฟ ซี ท่านใดอยากให้ไปตามหม่องใดนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับแอดมินก็จะบางทีอาจจะบ่ได้ตอบเนาะแต่ว่าแอดมินอาจจะเห็นอ่าคอมเมนต์เข้ามาแอดมินก็จะไปตามให้นะครับสำหรับเลขสูตรนี่ถึงจะเข้าบ่เข้าแอดก็ต้องไปตามนะครับเพราะว่าเลขสูตรคำนวณนี่ก็ต้องมีเข้ามีหลุดนะครับบ่ว่าจะเป็น อ่าเลข ฝันเลข จังใดก็สร้างนะครับเลขที่เป็นตัวเลขแนวทางนะครับสายมูนะครับหรือว่าเลขความฝันแอดก็จะไปตามให้นะครับหรือว่าแอดบ่สามารถเดินทางไปถ่ายทำด้วยตัวเองได้กับทีมงานนะครับทีมงาน มีทีมงานอยู่ ทั่วภาคอีสานนะครับถ้า เพิ่นถ่ายทำมาแอดมินก็ได้นำเสนอให้กับพี่น้องเบิ่งคือกันเพราะว่าทีมงานจะแชร์คลิปให้กันนะครับก็บางเทื่ออาจจะบ่แม่นเสียงแอดมินนะครับบางเทื่ออาจจะเป็นเสียงทีมงานนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ถ่ายเพิ่นแชร์มาให้นะครับก็หลายๆหม่องนะครับ อยู่ไกลปานใดก็ สามารถได้รับชมคลิปคือกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ถือว่ามาพบปะกับพี่น้องนะครับบ่ได้เห็นหน้าค่าตากันโดนนะครับเพราะว่าบางเทื่อพี่น้องว่าเอ๊ะได้ยินแต่ ได้ยินแต่ชื่อบ่าวอีสานทิดแก่นหน้าตาเป็นจังไดน้อนี่ได้ยินแต่เสียงเนาะนี่แหละครับก็ตัวจริงก็ได้ซ้ำนี้นะครับก็ จังไดก็ฝากนะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ที่ยังบ่ทันได้กดติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางแอดมินเพื่อที่จะได้ หาแนวทางนำเสนอคลิป ให้กับพี่น้องได้รับชมนะครับที่สำคัญทาง YouTube นะครับ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับอ่ะสำหรับพี่น้องอยากให้แอดมินไปตามตรงไหนสถานที่ตรงไหนนะครับถ้าไปได้แอดมินไปนะครับไปบ่ได้อีหลีก็โทรนะครับโทรหาตัวเลขแนวทางนะครับให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องได้รับชมคือเก่านะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาแจ้งข่าวเพียงแค่นี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชม เดี๋ยวไปพ้อกันใหม่ในคลิป ต่อไปนะครับอ่ะก็คงจะ ลำลากันไปนะครับคลิปนี้บ่มีหยังนะครับมาแจ้งข่าวให้พี่น้องฟังซื่อๆนะครับอ่ะอย่าลืมนะครับเลข กำลังวันเลขตารางปู่นะครับงวดที่ผ่านมาเมื่อหันแอดมินบ่ได้นำเสนอเนาะเขาอีกคือเก่าครับสองหนึ่ง <laughs> เขาเต็มๆตรงๆคือกันนะครับอ่ะจังใดเดี๋ยวงวดนี้จะ อ่าเอาให้เบิ่งนะครับว่า วันที่หนึ่งธันวานี่ ออกวันวันอะไรเนาะออกวันจันทร์หรือว่าวันเสาร์วันอาทิตย์อีหยังนี่เดี๋ยวแอดมินจะเฮ็ดให้เบิ่งอีกคลิปนึงจะเอาตาราง อ่ากำลังวันนะครับที่หวยออกมาให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็จะคัดให้พี่น้องอีกคือเก่านะครับ ฝากกดติดตามนะครับกดติดตามพิมพ์รอไว้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ